คือมันเป็นตลาดที่วัยรุ่นเมืองแพร่ เขารวมตัวกันที่เนี่ยมีแต่วัยรุ่นเอาจริงๆ
ตัวนี้จะรสชาติคล้ายๆไวน์เป็นไวน์ที่มีความฝาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ไม้นี่ เหรอคะ
เป็นไม้เจี๊ยบเป็นไม้เชื้อไฟครับพี่เป็นไม้สนสามใบครับผม
อ๋อ ไม้เชื้อไฟ แล้วงาน handmade ที่นี่ก็เยอะนะพวกงานหัตถกรรมอะ แบบ เสื้อผ้าหมวกต่างๆดังนะ นี่คือตลาดปะ
ชัดเจน ในเรื่องรักที่คงกันใจ ชัดเจน ฉันรักเธอ ชัดเจน
เจี๊ยบไม่เจี๊ยบ
ยากนะอันนี้เขาบอกว่า มาตลาดกองเก่าแล้ว ถึงแล้ว เที่ยวแล้ว
อะไร
หนังไก่อะ หิ้วไปสะดวกก่อน ก็ได้ก็ได้ขอบคุณมากค่ะสิ่งแรกที่ซื้อคือน้ำดื่มหิวน้ำ เป็นตลาดที่ วันนี้เราอยู่ที่แพร่ ทุกคนที่อยู่ที่แพร่ เวลาเจอเราบอกว่า วันนี้อย่าลืมมาตลาดมาอย่าลืมมากาดกองเก่านะคะ ทุกคนย้ำพูดเหมือนกันหมด มาแล้ววันนี้เรามาแล้ว ตอนนี้ถึงแล้ว ของกินฉ่ำมาก โอ้ ของเล่นน่ารัก โอ้บ้านหลังนี้เออร้านกาแฟน่ารักจัง อันนี้วัดพงสุนันท์อุ้ยสวย วัดสวย
เด็กเต็มรถแล้ว
ของเยอะนะ มี คือตอนเนี้ยที่เดินคือตลาดกองเก่า กาดกองเก่า ด้านหลังจะเป็นกาดชุมชนวังหลวง สองกาดติดกัน มีเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าเจออะไรน่าสนใจเราจะซื้อนะ แต่ถ้าอะไรที่ คือแบบทั่วๆไปก็อาจจะขอข้ามๆไปนะ มาดูบรรยากาศ คือมันเป็นตลาดที่วัยรุ่นเมืองแพร่ เขารวมตัวกันที่เนี่ยมีแต่วัยรุ่น เอาจริงๆ feel ดีนะ มีร้านข้างๆ อันนี้คือร้านอะไรเอ่ย ขันโตก
สวัสดีครับ สอบถามได้นะครับ
เหล้าบ๊วย อันนี้เหล้าของแพร่เหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นสุราชุมชนของตำบลเสเอียบครับ อำเภอสองจังหวัดแพร่
อ่านว่าอะไรเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ ใช่ครับ จะเป็นคู่กันนี่เจ้าพ่อกับมาดามใช่
กับมาดาม
<laughs> ก็จะมีทั้งสาโทครับเหล้าขาว ตอนนี้จะเป็นประเภทของเหล้าขาวฮะ แล้วก็สุราแช่ผลไม้ จะมีที่จริงเรามีหลายอย่างนะ แต่ตอนนี้เหลือก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่ครับ ลิ้นจี่บ๊วยแล้วก็พีช ครับ ด้านล่างก็จะเป็นประเภทของวอดก้า
ทั้งหมดเป็นของแพร่หมดเลย
ใช่ครับ ของแค่โรงงานเดียวด้วยครับเพราะถ้าที่จริงอ่ะของที่เสเอียบเองอ่ะจะมีโรงงานใหญ่ๆประมาณสัก สักเกือบ10โรงงาน
ว้าว
ใช่ครับบริษัทแต่ละโรงงานอ่ะก็จะจดเป็นบริษัท
จด GI หมดแล้ว
ใช่ครับจดเป็นบริษัท อันนี้เป็นแค่หนึ่งในโรงงานของที่สะเอี่ยม
สาโท
สะเอี่ยมนี่เป็นแหล่งผลิตเหล้าก็ถือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในภาคที่เฉพาะที่ซื้ออากรสแตมป์ครับเฉพาะตำบลเดียวเนี่ยประมาณเกือบ500 ล้านบาท
มีให้ชิมไหมคะ
นี่ครับผม
<laughs> แล้วท้องว่างๆด้วยอ่ะ
เนี่ยไปล้าง ก็แนะนำเป็นตัวสาโทก่อนนะฮะ
ค่ะ
เบาๆ <laughs> อันนี้จะเป็นเหล้าบ๊วยอันนี้จะเป็นมะม่วงหาว
เบาๆเลยค่ะ อือหือ ตื่นเต้นแล้วอะ
อันนี้จะออกหวานๆครับจะสดชื่นสดชื่นหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ดอกหวาน
อร่อยเลยอะ
ตัวสาโทมันจะเป็นลักษณะของการใส่กลิ่นเพิ่มกลิ่นเข้าไปถ้าเป็นตัว original จริงๆอ่ะก็จะเป็นหอมข้าวครับจะเป็นรสชาติข้าวหวานหวานความหวานความรสชาติเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ต่างที่กลิ่นที่จริงเรามีทั้งหมด10กลิ่นแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้ละ มันจะเป็นหมดช่วงของหมดช่วงของการผลิตถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาตัวสาโทมันจะ
อ๋อ ขายดี
ทำไม่ได้ใช่เราจะผลิตไว้ช่วงประมาณสัก หลังพฤษภาลงไปแล้วก็สต็อกขายไว้ทั้งปี แล้วก็พอช่วงหน้าหนาวมันจะผลิตไม่ได้ <laughs> ก่อนตัดสินใจ โทษนะครับ
อ่ะอันนี้คือบ๊วยเหรอ
ตอนนี้เราบ๊วยครับ
โอ้
บ๊วยเราจะใช้บ๊วยของทางเชียงรายนะครับเป็นบ๊วยไทย รสชาติของเหล้าบ๊วยไทยอ่ะบ๊วยไทยจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากกว่าบ๊วยของต่างประเทศของเกาหลีหรือจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกาหลี
รสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นมากกว่า
โอ้ วู้
มันจะเป็นกึ่งสมุนไพรนะผมว่ามันคือตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง ครับ
สาโทมีแต่ขวดเล็กเหรอคะ
ใช่ครับสาโทมีแต่ขวดเล็ก
และอันนี้ล่ะ
เหล้าพรทิพย์
อันนี้สตรอเบอรี่
เราชิม
แต่พอดีตัวชิมมันโหดไปฮะใช่
ไม่มี แต่มันคือตัวพรทิพย์อันนี้เพียงแต่ว่ามันอันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ลิ้นจี่
น่าจะ แต่อันนี้เหมือนไวน์แต่เหมือนแรงกว่าไวน์ไหม
ใช่ จะแรงกว่าเพราะว่าดีกรีอยู่ที่ 13%ใช่
อืม
สาโทเหอะ แต่เรา
อันนี้พีชจะใช้เหล้าเบสหลักคือเหล้าตัวนี้ในการทำ อันนี้จะเป็นกลิ่นบ๊วย
พอแล้วพอแล้ว
ลองชิมดูว่าพอผสมไปแล้วพวกกลิ่นเหล้าที่เป็นกลิ่นเหล้าอ่ะมันจะไม่มี ใช่
ว้าว อันนี้คืออร่อยแบบเบาแบบ กินได้เพลินๆทั้งคืนเมาหัวทิ่ม
ไม่ยากนะ สองอย่างเอง
อร่อยมากตัวไหน
จะเป็นบ๊วยกับ สับปะรด
ตัวนี้คือค็อกเทลที่เกิดจากการผสมกันหลายๆอย่าง
แค่นั้น มันอยู่ที่เหล้ามากกว่าครับ
ที่คุณพ่อค้าเขาค็อกเทลให้ชิม
เหล้าที่ผสมอ่ะ ถ้าเหล้าเป็นเหล้ากลิ่นแรงๆมันก็จะมีแต่กลิ่นเหล้า แต่ถ้าเหล้าที่กลิ่นอ่อนอ่ะ สวัสดีครับ
เอาสาโท
ได้ครับ เดี๋ยวนะตอนเนี้ยสาโทลิ้นจี่อ่ะเหลือขวดเดียว
และสาโทที่เรากินนี่คือลาออรินจี
ลิ้นจี่ใช่ครับเหลือลิ้นจี่ขวดเดียวที่เหลือจะเป็นสตรอเบอรี่
กับสตรอเบอรี่ก็ได้
สอบถามได้นะครับ ครับอย่างละขวดนะครับ
อย่างละขวด อ้าวแล้วถ้าสมมติเขาซื้อไปอะมันออกนอกประเทศได้ไหม
ได้ครับ <laughs> เจ้าของคือพี่สาว
อ๋อ
ใช่ครับ
เหรอคะทำนานยังคะสรุป
โอ้ถ้าเป็นตัวเหล้าขาวเองอะครับประมาณ20 ปีแล้วครับ นานมากแล้วครับแต่ว่าตัวถ้าวอดก้าหรือว่าเป็นพวกเหล้าผลไม้ต่างๆเนี่ยเราพัฒนามาจากไอ้ตัวเหล้าขาวเนี่ยแหละครับพัฒนามาเรื่อยๆตัวเหล้าผลไม้เองอ่ะ น่าจะเข้าประมาณสัก7-8 ปีมาละ สาโทก็ที่จริงอ่ะด้วยแต่ว่าที่บรรจุขวดมาขายกันจริงๆอ่ะตัวสาโทก็ประมาณสัก5-6 ปีแล้วเหมือนกันใช่ครับก่อนที่จะเป็นกระแสเรื่องสุราชุมชนเราทำมานานมากแล้วครับ ตอนนี้น่าจะแทบทุกจังหวัดแล้วครับที่มีอยู่ใช่ครับแล้วก็ตัวถ้าเป็นเหล้าผลไม้หรือว่าตัว วอดก้าเองอ่ะ เราก็ ค่อยๆขยายไปเพราะด้วยที่ราคามันก็จะสูงกว่าเหล้าขาวเหล้าขาวมันขายง่ายแล้วก็คนกินกันอยู่แล้ว
ได้แล้ว เดินกอดเหล้ากลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปซื้ออย่างอื่นต่อนะคะ ไปดูต่อว่าในนี้มีอะไรบ้าง เพลงเยอะไปหน่อยเนาะ เดินต่อนะคะ คือมีร้านข้างๆ คือมันเป็นซอยเนาะเขาปิดถนนแล้วเขาก็ทำเป็นตลาด ถนนคนเดิน แล้วมันก็เลยมีร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ เช่นร้านนี้ แล้วก็มีร้านปลาร้าห่อร้านอะไรเอ่ย อ๋อ ร้านส้มตำ มีกาดกองเก่าแล้วก็มีกาดกองเก่าข้างในอีกเหรอ โอเค แล้ว ตรงนี้เริ่มเย็นแล้ว โอ้มีร้านรักละน่ารักน่ารักเยอะเยอะเลย
ทำงานปูนหรือว่าทำงานเล็กเนี่ยต่อ โอ้อันนี้เป็นพื้นปูนบ่ ทำโครงตรงไหน
ข้างในนั้นมีอะไร ข้างในก็จะมีวินเทจ ตลาดวินเทจอีก เป็น coffee shop แล้วก็จะมีเป็นกระจุกกระจิกน่ารัก เดี๋ยวค่อยมาเดิน โอ้ยเขามีที่นั่งตรงนี้น่ารักมาก
อืม
เก็บไว้ได้กี่วันคะ
ไอเป็นเดียน
โอ้ น้ำพริกน้ำ
อันนี้คือ
เพราะมาใหม่ๆครับ
อันนี้คือน้ำพริกน้ำย้อยนะจ๊ะ มาที่นี่ก็ต้องซื้อ มาแพร่ต้องซื้อ
ได้ข่าวว่าเผ็ด
เผ็ดอะเราไม่ใช่คนกินเผ็ด ก็มีคนออเดอร์มานะคะ pre-order มาแล้วก็ต้องซื้อให้เขา
2,500เลยเหรอ ตังค์ย่อยนะคะ
50 บาทเท่านั้น
ครับผมขอบคุณครับ
คุณแม่อะไร
คุณแม่เลยค่ะ น้ำพริกคุณแม่เลยค่ะแซ่บซีด
เบอร์โทรอย่าง
เบอร์โทรอยู่ตรงนี้
ครับผม
คุณบุญแต่งชักโยงนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากจ้า เอา ขอบคุณมาก โอ้ดอกไม้น่ารัก ก็เป็นชุดพื้นเมือง ของฝากเมืองแพร่ อย่างว่าเมืองแพร่ของขึ้นชื่อคือผ้าหม้อห้อม เสื้อหม้อห้อม ก็คือการเอาผ้าฝ้ายมามัดย้อมด้วย ห้อม เพราะฉะนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์จากหม้อห้อมค่อนข้างเยอะ
แบบนั้นนะ สำคัญเลยอันนะ
คือครื้นมากตลาด เป็นของกินนะเยอะเลยเนาะ น้ำยาน้ำเงี้ยวนะทางอากาศของ คือให้ความรู้สึกเหมือนถ้าใครเคยไปหลวงพระบางนะ ให้ความรู้สึกเหมือนหลวงพระบางตลาด ที่เป็นถนนคนเดินตอนเช้าของหลวงพระบาง แต่ว่าไม่ได้ขายของ เหมือนขายตลาดสดเนาะเพราะที่ตลาดเช้าหลวงพระบางเขาจะขายตลาดสด อันนี้ขายอะไรเอ่ยร้านนี้ อันนี้เป็นขายอาหารเหนือแต๊ๆน่าสนใจมาก เดี๋ยวมาโดนกัน ปิดกี่โมง แล้วก็มีความเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่ออะไรนะ เลยอ่ะ เชียงคาน ดีค่ะ มีถนนอะไรแบบนี้เยอะๆ ให้นักท่องเที่ยวมาเดิน มีทุกวันเสาร์นะกาดเมืองเก่า เขามีทุกเสาร์ที่ตัวเมืองแพร่ แล้วเมืองแพร่จะได้ไม่ใช่เมืองผ่าน เพราะเมืองแพร่นี่มีอะไรให้ทำเยอะมาก ว้าวยาวมากตลาด แอปหมู แอปหมู เราเพิ่งเคยกินแอปหมูไปวันนี้ เมื่อกี้คือแอปถั่วเน่าและแอปหมู ลองกินแอปหมูวันนี้อร่อยมาก แต่แอปถั่วเน่า เรายังไม่พร้อมจริงๆ แต่แอปหมูลองแล้วอร่อยมาก ข้าวทอด
หิวข้าวไปกับหิวข้าวมาเนี่ยโอ้ยไข่บอยอินดูของแล้วนี่ กับข้าวกับมาได้นะพี่ ดูเนาะ พี่นะปูไม่ใช่สักตัวเดียวพี่
โอ้ดีจัง ตรงนี้เริ่มเย็น แล้วถนนเส้นนี้ก็จะมีพวกโฮมสเตย์โรงแรมเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาพักตรงนี้ช่วงวันเสาร์จะได้กำไรเลย เดินมาจะเจอกาดเมืองเก่า ของกินค่ะ อ๋อตรงนี้คือกาดพระนอนแล้ว มันน่าจะเป็นชุมชน3ชุมชนต่อกัน แล้วของที่เนี่ยไม่แพงด้วย นี่คืออะไร
เอาสีเดียวแหละครับ
เหรอคะ
เป็นไม้เจี๊ยบเป็นไม้เชื้อไฟครับพี่เป็นไม้สนสามใบครับผม
อ๋อ ไม้เชื้อไฟ
เอาไปทำอะไร
เอาไปเป็นเชื้อไฟ เอาไปเป็นฟืนอย่างนี้เหรอคะ
ครับผม
โอ้ ผมไม่เคยเห็น ขอบคุณมากค่ะ เอาไปเป็นเชื้อไฟ ติดไฟ โอ้โห น่ารักจังหมวก แล้วงาน handmade ที่นี่ก็เยอะนะ พวกงานหัตถกรรมอะ แบบ เสื้อผ้าหมวกต่างๆ ผักทอง ยอด อันนี้คือหมูแดดเดียว วันนี้เรามีหมูทุบกินแล้ว
เก่งไหม
คือถ้าเดินช่วงอากาศเย็นๆนี้มันจะต้องชิลมาก พี่เอ๋ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านเลอกองเก่า
ไหน
ร้านเลอกองเก่า เป็นร้านเบเกอรี่ ดังนะ นี่สุดตลาดละ อันนี้ไม่ลองนะ อันนี้คือแอปเปิลไม่ใช่ อันนี้เป็นแอปเปิลต่างประเทศ แอปเปิลวอชิงตัน เนี่ยเสื้อครามเต็มเลย ไม่เรียกว่าครามเรียกว่าอะไรนะมอฮอม เก่าๆของเขาเขาก็ต้องเป็นบ้านสองชั้นแบบเนี้ย เมืองมึน เราเดินเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อตะกี้เราเดินฝั่งหนึ่ง กวาดมา ตอนมากวาดอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยเก็บละ <coughs> สิ่งหนึ่งที่เห็นคือหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านบ้าน คือที่นี่เป็นเมืองเก่า เพราะฉะนั้นบ้านเขาก็จะเป็นบ้านสไตล์เก่า สวยจัง
กาดพระนอนร้านนี้มีอะไรกินบ้าง
สนใจไหม
อืม
กาดพระนอนมีอะไรกินบ้าง ยำผักเขียบ แกงผักบูด ยำขนุน หลามบอน ยำมะถั่วมะเขือ ลาบหมูสุก ไหวไหม ลองไหม ยำวุ้นเส้นเมืองค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้เป็นไข่ปาล์มนะคะ ก็คือเอาไข่เจียวอะมาตีตีตีแล้วก็คงใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไป เห็นว่ามีพริกด้วยอะน่าจะเผ็ดนะคะ แอบชิมไปนิดนึง เอาไข่มาตีตีตีแล้วก็เอาไปปิ้งนะคะ เป็นไข่ป่ามพื้นเมืองอาหารเหนือ เด็ดสุดคือผัก อันนี้คือผักเล็บครุฑ เอาเป็นผักแกล้มนะคะ เคยได้ยินแต่ชื่อ วันนี้ได้เห็นของจริง ไม่รู้ว่าเป็นยังไงขอชิมหน่อย เป็นเหมือนแบบหยักๆเหมือนอย่างเงี้ย ขอชิมหน่อย เปรี้ยวๆขมๆ สรรพคุณเป็นสมุนไพรไทยที่สรรพคุณเยอะมากช่วยเรื่องเลือดลม ช่วยเรื่องของการย่อยอาหารในลำไส้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้อีกใบหนึ่ง ใบมะตูมแขก อันนี้ช่วยเรื่องลดความดัน นี่คือผักกับแกล้มของคนเหนือไปหาผักนี้มาจากไหนก่อน เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะเราแบบมาจากภาคกลางเราไม่เคยเห็นเต็มที่บ้านเราก็กะหล่ำปีแตงกวาอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นอาหารเหนือเหนือแต่เลย พร้อม โอเค พร้อมชิม อันนี้ค่ะเอ้าจานนี้ ลาบหมู ลาบหมูภาคเหนือนะคะมันจะไม่เหมือนกับลาบหมูภาคอีสานหรือภาคกลางบ้านเราไม่ มันจะแบบ นัวๆเค็มไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เน้นเปรี้ยวแต่อร่อยอันนี้ชิมแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมากินกันจริงจัง ส่วนอันนี้เป็น แกงอ่อมเนื้อ จริงๆเขามีอ่อมหมู แต่เราอยากกินอ่อมเนื้อก็เลยซื้ออ่อมเนื้อมากิน อันนี้ก็เป็นแกงเหนือด้วย ก็น่าจะเผ็ดๆนิดนึงอะค่ะเดี๋ยวลองชิมดู แล้วก็กินกับข้าวนะคะ ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวย อันนี้สวยมาก ไส้อั่ว อันนี้เป็นไส้อั่วเมืองแพร่ จริงๆไส้อั่วเราเคยกินมามันจะแบบ รสมันจะแรงกว่านี้แต่ที่เนี่ยรสไม่แรงแต่ว่าแอบเผ็ดปลายลิ้นมากกว่าที่อื่นอันนี้ที่รู้สึกส่วนตัวนะคะแต่ละคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันเนาะ 3 ทุ่ม กว่าๆตลาดไม่ใช่ตลาดกาดเขาก็ปิดกันแล้วค่ะทยอยเก็บแล้วแหละเก็บเยอะแล้วนะคะแล้วเราก็ทานกันมาอิ่มแล้วนะคะจากร้านอาหารเหนือเมื่อตะกี้นี้ อาหารเหนือเป็นอาหารที่ รสชาติ แบบ รสชาติไม่แรง เขาเรียกว่าอะไรดีส่วนตัวนะคะอันนี้ส่วนตัว รสชาติแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดแต่เผ็ดมีเผ็ดโดดมา จริงจัง แต่อร่อยนะ รวมๆแล้วคืออร่อยแต่ว่า มันเผ็ดไปนิดนึงเราสู้กับความเผ็ดไม่ไหวนี่ขนาด อายุก็ปาเข้าไปปูนนี้ก็พยายามกินเผ็ดให้เยอะขึ้นแล้วนะคะอุ้ยได้ๆแล้วอากาศดีมากตอนนี้3 ทุ่มอากาศดีมาก เรามาเมืองแพร่วันนี้เนี่ยวันที่2เป็นวันที่ เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการวันที่2เช่นกันนั่นหมายความว่าเมื่อวานนี้เรามาเมืองแพร่เพิ่งร้อน คนแพร่ก็บอกเนี่ยจ้ะเพิ่งร้อนเลยจ้ะ จากที่มันหนาวๆอยู่วันเมื่อวานมันก็ร้อนวันนี้มันก็เลยร้อนหนักเข้าไปอีก ดังนั้นคือ2วันที่เรามาเที่ยวเป็นวันที่แพร่ไม่หนาวแล้ว <laughs> เราช้าไปแบบไม่กี่วันเองเท่านั้นนะคะ แต่เมืองแพร่เป็นเมืองที่น่ารักมากคนน่ารักมาก แล้วมีของอะไรให้ทำเยอะเยอะมีของอะไรให้ดูเยอะมีของอะไรให้ทำเยอะนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เมืองผ่านอะ จริงๆเป็นเมืองที่ควรมาตั้งใจมา เพราะว่า มันมีอะไรให้น่าสนใจเยอะแล้วก็ประวัติเมืองเนี้ยเขาไม่ใช่เมืองแบบ มันไม่ใช่เป็นเมืองทางผ่านอะ แล้วจริงๆเมืองแพร่ไม่ใช่เมืองผ่านนะ เมืองแพร่คือเมืองที่ต้องมานะคะ เที่ยวแพร่นิดนึงไปน่านอีกหน่อยนึงจริงๆคือควรเที่ยวแพร่แบบจริงจังเลยเพราะว่าแพร่มีอะไรให้ทำเยอะมาก มีอะไรให้ทำเยอะมากนะคะเราเจอ คุณ สุราเสรีนะคะเจ้าของมาดาม และมาเฟีย เนี่ยแล้วดูดิ เมืองเขาก็ยังแบบมีร้านเล็กๆน่ารักแฮงเอาท์เต็มไปหมดเลย น่ารักจัง เพราะฉะนั้นนะ ถ้าจะมาเมืองแพร่ก็ต้องมาเดินที่ถนน กาดกองเก่า กาดวังหลวงอันนี้ต้องมานะคะ อ๋อคือ ถนนเส้นนี้ถนนเส้นกาดเนี่ย เขาจะเปิดทุกวันเสาร์เขาจะมีทุกวันเสาร์เย็นๆนะคะก็เป็นอารมณ์ถนนคนเดินเลย แต่ถ้าเกิดว่า จะมีอีกถนนหนึ่งก็คือเป็นถนนคนเดินเมืองแพร่นะคะ เขาจะจัดอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละแต่เขาจะจัดแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นและจะจัดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น อาทิตย์ที่1ของเดือนหรืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คืออย่างวันนี้ที่เรามาวันเสาร์จริงๆถ้าเราอยู่พรุ่งนี้ เราก็จะมีโอกาสได้เที่ยว ตลาดนัดคนเดินเมืองแพร่แต่เผอิญเราไม่อยู่นะคะ เราก็เลยไม่ได้เที่ยวนะคะแต่อันนี้บอกเอาไว้เป็นข้อมูลว่าถ้าคุณจะมาเที่ยวให้คุณมาเดิน ตลาดนัดคนเดินเมืองแพร่ได้ลองหา เวลาเหมาะๆนะคะมันจะได้ไปลงกับวันอาทิตย์พอดีแล้วเราก็จะได้มาเดินตลาดนัดเมืองแพร่เนาะ โอเคใดๆแล้วเมืองแพร่เป็นเมืองที่ต้องมานะคะเมืองแพร่ไม่ใช่เมืองผ่าน เมืองแพร่ มีอะไรให้ทำให้ดูเยอะมากแล้วคนแพร่ก็น่ารักด้วย มากันค่ะเมืองแพร่เมืองนี้ ใช้เวลาสัก 3-4 วันมาเที่ยวจะดีมาก ยังไงดูแล้วคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากที่ติดตาม คนที่ดูเฉยๆ แล้วลืมกด subscribe ดูด้วยว่ากด subscribe หรือยังนะคะ กด subscribe แล้วก็กด ติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราพาคุณมาเดินเล่นในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สักที่หนึ่ง